สวัสดีครับพี่ป๊อกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เป็นเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เนี่ย <coughs> ก็พบกับพี่ป๊อกอีกแล้วนะครับคัดพระสวยมาให้ชมนะครับ
ครับ
องค์นี้นี่พี่ป๊อกสะสมมาได้นานหรือยังครับ
องค์นี้น่าจะได้สักประมาณสิบสิบกว่าปี
สิบกว่าปีนะครับ
สิบกว่าปี
ครับ ครับ
แล้วเห็นเห็นเป็นเนื้อเนื้อค่อนข้างสวยแล้วบังเอิญผมไปเห็นในปกหนังสือ
ครับ ครับ
เล่มหนึ่งนะฮะแต่ยังจำไม่ได้ว่าหนังสืออะไรแต่เป็นเป็นปรากฏว่าพระองค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันเลย
ครับ ครับ
เนื้อหาก็แบบนี้เป๊ะเลยครับ ก็เลยอยากจะเอา
ฮะ
เอ่อพระในตำราอย่างเงี้ยมาให้อาจารย์ช่วยดูวิเคราะห์ดูฮะแล้วก็จะได้เป็น เป็นการศึกษาของ เอฟ ซี ที่ติดตามอาจารย์ด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับก็จริงองค์นี้นะครับถ้า เนื้อเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่ที่ดูของพี่ป๊อกนะครับเนื้อเนี่ยจะเป็นลักษณะของผงเกสร
ครับผม
นะครับ ผงเกสรเนี่ยคือหนึบนุ่มนะครับตรงนี้พิเศษตรงที่ว่า เวลาเวลาเราดูตาเปล่าเนี่ยนะครับเป็นทุกองค์ก็คือจะดูจะดูแห้ง นะครับเนื้อผงเกสรเนี่ยจะออกสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับแต่เมื่อดูด้วย กล้องขยายนะครับสมมุติว่าเราดูด้วยเลนส์ที่มีลักษณะ สิบเอ็กซ์ สามสิบเอ็กซ์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะเห็นความหนึบ และความนุ่มคราวนี้ เดี๋ยวเราค่อยดูกันว่าหนึบนุ่มคืออะไรนะครับคือพระสมเด็จเนี่ยเนื้อนะครับมีมากกว่า สิบสาม เนื้อนะครับนั้นเราก็ต้องดูบางท่านเนี่ยอย่างพี่ป๊อกเนี่ยดูหลายรอบแล้วจะชอบเนื้อทางนี้
ใช่ครับ
บางท่านที่ไปดูเนื้อที่เป็นหนึบแกร่งก็คือออกไปทางปูนเปลือกหอย
ครับ
เนื้อจะขาวเหมือนกระดูกเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ชินเนื้อนี้ ก็อาจจะดูเนื้อนี้ไม่ถนัดอันนี้ต้องแยกเนื้อนะครับยังมีเนื้อเทียนชัย เนื้อที่เป็นสีพิกุลนะครับ แยกเนื้อแยกวรรณะแยกส่วนผสมอีกนะครับบางเนื้อนี่มีเปลือกหอยดิบอยู่เยอะก็มีความมันวาว บางเนื้อมีเขาเรียกว่าผสมดินเกาลีนนะครับก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะดูเนื้อของพี่ป๊อกเนี่ยนะครับพระสมเด็จองค์นี้เนี่ยนะครับเป็นลักษณะ ของ ผงเกสรนะครับแล้วก็มีกายหารอยู่ นะครับถามว่าเราเรารู้จากอะไรนะครับสมมุติว่าเราซูม กำลังขยายที่สูงนะครับเดี๋ยวพิมพ์ว่าทีนะ เราจะเห็นได้ว่าเนื้อเนี่ยนะครับคำว่าหนึบเนี่ยหมายความว่า มวลสารเนี่ยเขาจะรวมตัวกันเป็นก้อน เวลาดูแล้วเนี่ยจะใสนะครับเวลาขยายปุ๊บเนี่ย จะไม่เหมือนเนื้อขนมเข่งก็เหมือนพื้นหินอ่อน แต่ถ้าเกิดเป็นพระใหม่ปุ๊บเนี่ยเราใช้กล้องกำลังขยายสูงเนี่ยนะครับ ตัวกล้องกับจอรวมกันเนี่ยเกินพันเท่าแล้ว ถ้าเป็นพระใหม่เนี่ยจะเห็นเป็นผงเลยจะเป็นจุดๆๆหมายความว่า ไม่มีการประสานกันของเนื้อนะครับ อันนี้เราขยายยังไงก็ไม่แตกนะครับ นะครับ ลักษณะนี้ให้ดูนะครับ ฉะนั้นเวลาเราดูพระสมเด็จเนี่ยต้องดูหลาย หลายตาหลายกล้อง ดูตาเปล่าเนื้อแห้งมาก ตรงนี้แทบจะดูเป็นผงเลย แต่พอขยายนะครับอพอดูด้วยด้วยกล้องที่เป็นกล้องขยาย สิบเอ็กซ์ เนี่ยเราดูเหมือนหนึบนุ่มนะครับ พอเราดูกล้องกำลังขยายที่สูงมากปุ๊บเนี่ย ยิ่งขยายเนี่ยเนื้อจะไม่แตกนะครับ นอกจากจะไม่แตกในเวลาดูเนี่ยจะลักษณะเหมือนพื้นหินอ่อน อันนี้ก็คือคุณสมบัติของพระที่มีอายุ คราวนี้จะไม่ถึงเหมือนพื้นหินอ่อนเพราะว่า คราบน้ำปูนเนี่ยที่ลอยขึ้นมานะครับ จะมีลักษณะเหมือนแคลไซต์ แคลไซต์จะเป็นผลึกบางๆนะครับ เราอาจจะดูอายุไม่ได้แหละแต่นั้นดูเป็นความเป็นธรรมชาติของผิวเนี่ย ก็จะดูเหมือนพื้นหินอ่อนนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะผิว นั้นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเนื้อผงเกสรแล้วแห้ง แต่เวลาเราดูขยายเนี่ยเราเจออีกแบบหนึ่งคราวนี้ไหนๆดูเจอแล้วนะครับก็ให้ดูนี้ ในพระสมเด็จนะครับ ทุกองค์นะครับ ในบันทึกไม่ว่าจะเป็น อของเตรียมประวายก็ดีของท่านฉันทิตกระแสสินเนี่ยบอกว่าเราจะต้องเจอผงทอง หรือเป็นทรายทองเนี่ยที่เขาเรียกครับ ซึ่งเนี่ยเล็กมาก ซึ่งจะมีอยู่ในพระสมเด็จทุกองค์นะครับ อันนี้เป็นคีย์นะครับ มีมากมีน้อยแต่เนี้ยถ้าผมถอยออกนะครับ ก็จะมองไม่เห็นละ นี่เราขยายไปแล้วนะครับเราเห็นเห็นเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะ ที่เราเห็นผงทองเนี่ยเห็นไหมฮะ อยู่ตรงจุดนี้ นี่พอถอยออกมาปุ๊บเนี่ยไม่เจอแล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือคีย์หนึ่งส่วนอีกอันนึงก็คือว่า เดี๋ยวระหว่างบรรยายนะผมจะขึ้นภาพภาพพระให้ด้วยนะครับ ลักษณะพระพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ที่หนึ่ง ของเตรียมประวายนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ก็คือว่าหนึ่ง เกตนะครับ จะเป็นจริงๆเนี่ย เหมือนมีเนื้อนิดนึงครับ แต่ถ้าดูให้ดีๆก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกตเหมือนเกตปรีนะ จรดซุ้มนะครับ เป็นลักษณะคดกลิบเรียกว่ามีลักษณะเอียงนิดนึงโค้งนิดนึงครับ แล้วค่อยมาตรงนะครับ หูพระนะครับ มีเล็กน้อยนะครับ ปกติพิมพ์ที่หนึ่งของท่านเตรียมประวายเนี่ย บางองค์ที่ชัดมากเนี่ย จะมีหน้ามีตา แต่ว่าสิ่งที่ชัดอย่างหนึ่งคือลำคอ ถ้าพิมพ์พระประธานที่หนึ่งเนี่ยจะมีลำคอ คราวนี้ องค์นี้เนี่ย ถ้าให้ผมเนี่ยผมจะไม่เรียกพิมพ์พระประธาน เพราะว่า เนื่องจากว่าเขาเรียกว่าฐานเนี่ยเขาจะมีฐานแซม ถ้าเป็นพิมพ์พระประธานเนี่ยจะมีฐานแซมสองเส้นนะครับ อยู่ระหว่างตำแหน่งไหนครับ ตำแหน่งนี้เรียกว่าฐานบัว จะอยู่เหนือฐานบัวแล้วก็ใต้ ตักพระที่นั่งนะครับ ขัดสมาธิ แล้วก็อยู่เหนือแข้งสิงห์นี่ฐานแข้งสิงห์นะครับ จะอยู่ตรงนี้เส้นหนึ่ง ซึ่งองค์นี้เนี่ยไม่มี พอไม่มีปุ๊บ แต่ว่าที่เราเรียกลักษณะพิมพ์ใหญ่ก็เพราะว่าตรงนี้เรียกว่าชายจีวรนะครับ นี่ก็คือถือว่าเป็นชายจีวรหนา ชายจีวรหนาคืออยู่ระหว่างเข่าซ้ายเนี่ยนะครับ ไปถึงข้อศอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย องค์นี้เนี่ยถ้าให้ผมเรียกเราจะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับ เป็นพิมพ์ที่หนึ่งและ ลักษณะแขนซ้ายนะครับค่อนข้างจะทิ้งดิ่งลงมา และซอกรักแร้ซ้ายเนี่ยจะลึกกว่าด้านขวา ซึ่งนี่เป็นลักษณะเฉพาะอยู่แล้ว ทีนี้ นะครับ แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าฐานล่างสุดที่เรียกว่าฐานเขียงนะครับ ซ้ายองค์พระเนี่ยจะค่อนข้างศอกตรง เห็นไหมฮะ แต่ด้านขวานะครับขององค์พระนะครับ ผมเลื่อนนะครับ ก็จะมีลักษณะเฉียงเล็กน้อยเฉียงเล็กน้อยนะ คล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับอันนี้เป็นคุณคุณสมบัติของเขาเรียกว่า พิมพ์ของหลวงวิจารณ์จีรนัยอันนี้ องค์นี้เนี่ยมีความพิเศษอีกด้านหนึ่งก็คือว่า ลักษณะที่เขาเรียกว่า golden ratio นะครับ ซึ่งเนี้ยผมออกไปหลายคลิปละ เป็นสัดส่วนของพระที่ตรงกับ สัดส่วนเขาเรียกว่าสัดส่วนทองคำนะครับซึ่ง มีมาตั้งแต่สมัยกรีกแล้ววิหารกรีกทั้งหมดเนี่ย สองพัน กว่าปีที่แล้วนะครับ ใช้สัดส่วน golden ratio นะครับ องค์นี้มีความพิเศษก็คือ ตัวของตำแหน่งกรอบกระจกนะครับคือตำแหน่งนี้นะที่ลงมานะครับ ลงมาลึกนะครับ ถึง ประมาณ เกือบจะข้อศอกจุดที่เป็นชายจีวรนะครับอยู่ตำแหน่งนี้เห็นไหม เนี่ยจะลงมาถึงตรงนี้ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ golden ratio กลับด้าน นะครับสัดส่วน golden ratio เนี่ยก็คือว่า วิธีการออกแบบนะอันนี้ผมย่อแล้วนะครับคร่าวๆก็คือ มันจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งที่เท่ากันนะครับออกแบบแล้วก็ค่อยแบ่งครึ่งตัดสัดส่วนให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลากรัศมีออกมาซึ่งสัดส่วน golden ratio นี้เนี่ยเป็นสัดส่วนที่ นะครับในสากลเนี่ยนักสถาปนิกก็จะทราบว่าเมื่อใครเห็นปุ๊บก็จะบอกว่าสวย คือถ้าเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยสวยนะครับในหนังสือเตรียมประวายเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ากรีก นะครับใช้คำนี้เลยซึ่งเส้นตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าในหนังสืออาจารย์พลนินพึ่งเนี่ย จะบอกว่าปกติเส้น golden ratio ที่เราทำในคลิปแรกๆไปแล้วนะครับ ตำแหน่งการแบ่งสัดส่วนของสี่เหลี่ยมเนี่ยจะตกที่ตำแหน่งนี้ แต่ว่าจะมีอยู่ไม่กี่องค์ซึ่งหาได้ยากเนี่ยเส้นเนี่ยกรอบกระจกจะลงมานะครับและตัดตำแหน่งนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นความลับที่หลายท่านบอกว่าทำไมพระสมเด็จวัดระฆังตัดกรอบกระจกไม่ตรงนะครับ นะครับคราวนี้พอลงตำแหน่งนี้ปุ๊บเนี่ยอย่างหนังสืออาจารย์พลเขาจะเรียกว่าเส้นเงินล้านหมายความว่า ยิ่งยาวมันลึกเท่าไหร่คือมันหายากนะครับ ก็ มีราคาสูงอันนี้ก็ว่ากันตามหนังสือของเขานะครับทีนี้ ถ้าเรามองมุมนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอเค พิมพ์เนี่ยนะครับมันก็ลอกเลียนแบบกันได้ เพราะเนี่ยเรามาดูลักษณะของเนื้อนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอ่านี่นี่ โฆษณานิดนึงนะครับ อ่าพี่พิชิตอัครเดโชนะเป็นคนทำมาให้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปพี่เข้าไปในคลิปด้วยนะครับ
ครับ
คือจะเป็นอุปกรณ์ที่เวลาเราดูเนี่ยเราสามารถปรับลำดับ
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องเลื่อนพระ
ไม่ต้องเลื่อนพาครับแล้วก็ขยับได้หมดนะครับมีสเกลวัดให้เรียบร้อยอันนี้พี่เขาส่งมาให้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
โอ้ดีเลย อ๋อ ครับ
บอกว่าเห็นเวลาเปิดคลิปดูแล้วรู้สึกขยับพระแล้วมันสั่นและเลื่อนนะครับ
อ่าอ่า
นะครับต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับคราวนี้ เวลาเรามาดูอะครับเราจะเห็นได้ว่า องค์ประกอบของพระสมเด็จนะครับ ก็จะต้องมีพระกำแพงซุ้มกออยู่นะครับ สมเด็จพระยานโตเนี่ยในหลายบันทึกก็บอกว่าแม่ท่านเป็นคนกำแพง นะครับ แล้ว คติการสร้างนะครับ ก็คือไปเจอพระกำแพงสร้างโดยฤาษีสิบเอ็ดองค์ซุ้มกอนะครับ แล้วก็ มีบันทึกไว้ว่าทำให้เพื่อต่อยอดอายุพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยในมันจะบรรดาเบญจภาคีทั้งหมด จะมีพระที่เป็นปางสมาธิอยู่แค่สององค์ แล้วก็มีซุ้มอยู่แค่สององค์หลักๆนะครับ คือเป็นซุ้มกอที่เป็นปางสมาธิ แล้วก็เป็นพระสมเด็จ ซึ่งพิมพ์อื่นไม่ว่าจะเป็นพระรอด พระผงสุพรรณ พระนางพญาเนี่ย จะเป็นปางมารวิชัยทั้งหมดนะครับ นั่นในคติเดียวกันแล้วก็สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยพบจารึกลานเงิน นะครับ ที่พูดถึงคติการสร้างของพระกำแพงซุ้มกอ ซึ่งก็ มีอยู่ในนี้ด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งที่พบอันนี้ชัดมากนะครับ คือ เดี๋ยวดูมวลสารนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูผิวเนื้อนะครับ เมื่อกี้เราเจอทองมาแล้วนะครับ ที่มีในบันทึกนี้เรียกว่าผงวิเศษ นะครับ ผงวิเศษเนี่ยเวลา เราดูนะครับ ผมปรับมาง่ายๆละนี่นะครับ อ่า ลักษณะนะครับจะเป็นลักษณะขาวมน บางคนก็บอกว่าเหมือนเม็ดพระธาตุนะครับ ซึ่งผงวิเศษนี้นะครับ จะประกอบด้วยอิทธิเจตีนิสิงเหมหาราช พุทธคุณปัทมันนะครับ ห้าผงวิเศษนะครับ เขียนสมเด็จพระจันทร์โตจะเขียนแล้วก็ เป็นยันอักขระแล้วก็ปัดลงเก็บเอาไว้เมื่อทำผง หลังๆมาก็มีการปลุกเสกรวมแล้วก็มีการตำให้หยาบผสมเป็นครั้งสุดท้าย เวลาอยู่นานเนี่ยธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะขาวเงา ครับนะฮะอันนี้ มีพระกำแพงเจออันนี้ก็เป็นผงทองครับเห็นไหมฮะ อันนี้เล็กมากนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่ก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งที่มีเพราะว่า มีคติการสร้างพระหลักๆก็เชื่อว่าทองเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่มีคุณวิเศษในตัวนะครับ นี่เราก็เจอเห็นไหมฮะ ซึ่งเรามองตาเปล่านี่ไม่เห็นอยู่แล้วเพราะนี่ขยาย รวมทั้งจอด้วยเนี่ยเป็นพันเท่านะครับ ผมถอยมาเรื่อยๆก็มองไม่เจออะไรนะครับ ส่วนลักษณะของ ซุ้มนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีมิติ ตรงนี้เรียกว่าความซึ้ง คำว่าเวลาดูพระสมเด็จแล้วเจอความซึ้ง ความซึ้งคืออะไร ความซึ้งคือเราจะเจอจุดนูนจุดยุบ ย่นย่อแห้งม้วนเนี่ยนะครับ เวลาดูเนี่ยมีมิติ เราจะไม่เหมือนกับเราดูพระใหม่ที่ดูเรียบไปเลย คมไปเลย พอมีความซึ้งก็คือมีเงา มีน้ำหนักนะครับ คือพูดง่ายเป็นลักษณะศิลปะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มีมิติ มี ความยุบ มีรอยแยก <coughs> เมื่อเห็นความซึ้งแล้วเนี่ย ก็จะดูได้ เขาเรียกว่าดูได้ไม่เบื่อ พระสมเด็จนะฮะ คนที่ชอบเนี่ยดูได้ทั้งวัน นี่นี่คือคุณสมบัตินะครับ นี่ผงวิเศษนะครับ พระกำแพงซุ้มกอ องค์นี้ค่อนข้างจะชัด มีผงวิเศษนะครับ เป็นก้อนใหญ่ๆกระจายเต็มนะฮะ แต่เวลาดูองค์พระเราไม่เห็นแล้วครับ ขนาดนี้นะครับ แล้วก็เราเห็นลักษณะ นี้ความยุบย่นแยกนะครับ ขึ้นอยู่กับมวลสาร ถ้าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่เป็นข้าวกายศาสตร์กล้วย ก็จะยุบย่นแยกเยอะนะครับ นี่นะที่เห็นนะครับ อันนี้ขาวๆที่เห็นคืออะไรครับ ขาวๆที่เห็นนี่คือ เป็นแคลไซต์ ที่เป็นปฏิกิริยาที่ขึ้นมาจากปูนเปลือกหอย ต้องบอกว่าพระสมเด็จพระจารย์โตนะครับท่านเป็นสมเด็จเมื่อปีสองสี่ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็มีการแกะแม่พิมพ์หินขึ้นมาโดยหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็มีการพูดว่าท่านมีความกังวลในเรื่องของการสร้างพระ เพราะว่าการสร้างพระเนี่ยเนื้อจะแตก และตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าปูนเปลือกหอยเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากหอยเบี้ยที่เลิกใช้แล้วนะครับ ก็เอามาสร้างเป็นพระเพราะฉะนั้นเนี่ยพระจำนวนมากก็คือยุคนั้นเนี่ยมีเครื่อง ลงกระสาบแล้วในการสร้างเหรียญเนื้อทุกอย่างมีเหตุมีผลหมดคราวนี้พอมีมวลสารที่เป็นปูนเปลือกหอยเยอะ ทำยังไงถึงจะสวย จะได้เอามาใช้เป็นประโยชน์ก็พบว่าหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับได้นำน้ำมันผักอิ้วเข้ามา จึงสามารถใช้ได้ นี่ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าถ้าใช้ปูนเปลือกหอยในการสร้างเนี่ย น้ำปูนที่ถูกบีบขับออกมาเวลาเนื้อแห้งเนี่ยก็จะมาสะสมกันอยู่ที่ผิวซึ่ง ถ้าเป็นพระที่มีมวลสารเนี่ยเป็น ข้าวกระยาหารกล้วยก็จะขับบีบออกมาเยอะแล้วอยู่ที่ผิวเยอะ แล้วเนื้อพวกนี้เขาเก็บความชื้นเอาไว้ก็จะเกิดปฏิกิริยา เวลาเราดูขยายเข้าไปเรื่อยๆครับ เราก็จะพบว่าเป็นลักษณะของผลึก นะครับเป็นลักษณะของผลึกเห็นไหมฮะ เป็นผลึกมีความวาวอันนี้เป็นคุณสมบัติอยู่แล้วนะครับ ถามว่าบอกอายุได้ไหม ผมตอบได้ว่าบอกไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่ที่ว่าเป็นมวลสารอะไรแต่สิ่งที่เราบอกได้คือบอกธรรมชาติ ในสิ่งที่จะเจอนะครับอันนี้แล้วก็ อ่าและที่สำคัญคือพระสมเด็จนะครับ และพระไม่ว่าจะเป็นพระ เบญจภาคีทั้งหมดนะครับจะมีแร่เหล็กไหลอยู่นะครับ นี่นะครับ ในหลายบันทึกเรียกว่าเป็นทรายเงินนะครับกลุ่มพวกนี้บางองค์เนี่ยจะเห็นแร่โลหะชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่มีสนิมขึ้นนะครับเล็กๆนะครับ แล้วก็จริงๆพระสวยนะครับ ต้องบอกว่า องค์หนึ่งนี่ผมพูดได้สองชั่วโมงก็ไม่หมดนะ <laughs> นี่อาจจะย่อนิดนึงนะครับย่อนิดนึง คือเล่าก็เล่าได้หมดแล้วครับนะครับเยอะแล้วก็ลักษณะพิมพ์เนี่ยจริงๆแล้วพระเนี่ยนะครับเป็นลักษณะรัตนโกสินทร์แล้วนะครับเพราะว่าใบหน้าเนี่ยเป็นผลมะตูมเนี่ยเล่าได้หมดนะครับ รัตนโกสินทร์คือพระเนี่ยสมัยรัชกาลที่สามนะครับจะมีใบหูสองข้างแต่ว่าหูเนี่ยจะเป็นหูคน จะไม่ได้ยานลงมาติดบ่านะครับ จะเป็นลักษณะนี้เป็นตุ่มเล็กๆนะครับใบหน้าก็ผลมะตูมก็คือไม่เป็นวงกลมที่เป็นเม็ดพริกไทยนะครับถ้าเป็นวงรีก็จะเป็น สุโขทัยนะครับ องค์นี้นะครับแล้วก็ ลักษณะพระนะครับ คืออกผายครับเล็กน้อยเกือบจะกระบอกเนี่ยเป็นลักษณะของรัตนโกสินทร์แล้วนะครับถ้าเป็นสุโขทัยเนี่ยเดี๋ยวไว้มีก็จะผายเยอะ อกผายเอวผายให้ดูลักษณะของพระพุทธชินราชเป็นหลักนะครับ
จากนั้นเดอะพระนี้น่าจะเป็นการลงรักเก่าไว้ไว้ใช่ไหมครับ
นี่ลงรักไว้เนี่ยครับ นะครับลงรักปิดทอง คราวนี้เราแยกกันระหว่างผงทองกับทองรักไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นผงทองเราจะเห็นเป็นก้อน ก้อนคือด้วยอย่างนี้ครับถ้าดูจริงก็ผงเป็นเม็ดอยู่อยู่ในเนื้อองค์พระอันนี้ก็จะเป็น ทองคำเปลวที่ปิดอยู่ที่ผิวนะครับ ก็ องค์นี้ก็ถือว่า มี องค์ประกอบเยอะดำๆนะครับ ที่ ไม่ใช่ รักนะครับที่เป็นก้อนเนี่ยนะครับ แล้วพวกนี้คือผงถ่านคราวนี้ถามว่าผงถ่านมาจากไหนครับ ก่อนที่จะเป็นแม่พิมพ์หินที่เราเล่าไปเนี่ยก่อนที่จะเป็นสมเด็จเนี่ยใน อดีตโบราณก่อนหน้านั้นนะครับจะมีช่างชาวบ้านช่างอู่ต่อเรือนะครับที่อยู่วัดระฆังเนี่ยอยู่โซนนู้นนะวัดบางขุนพรหมเนี่ยนะครับก็จะทำแม่พิมพ์ไม้ไว้ให้คราวนี้แม่พิมพ์ไม้เนี่ยในตำราหลวงปู่คำซึ่งเป็นพูดง่ายเป็นเพื่อนสมเด็จพระชาโตเนี่ยได้บันทึกไว้ว่ามีเก็บไว้เป็นห้องเลย แล้วพอใช้ผุพังก็เก็บไว้จนกระทั่งมา ได้แม่พิมพ์หินปุ๊บเนี่ยนะครับก็นำแม่พิมพ์ไม้เนี่ยมาเผา แล้วก็ใช้มาผสมในองค์พระซึ่ง แม่พิมพ์ไม้เผาถ่านเนี่ยจะไปพบเยอะในพระสมเด็จดำท่านท่านจะเก็บไว้หมดนะผงใบลานเผาก็มีครับ คือต้องบอกว่าแม่พิมพ์ ทุกแม่พิมพ์เนี่ยสมเด็จพระจันโตเนี่ยจะปลุกเสกก่อน หรือภาษาที่เราเข้าใจกันเรียกว่าเบิกเนตร คือต้องเบิกแม่ก่อน นะครับแล้วถึงจะกดลูกออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเนื้อแม่พิมพ์เผาเนี่ยนะครับก็ หรือถ้าในหลวงปู่คำจะเรียกว่าผงดำแล้วแล้วแต่หนังสือเลยนะครับเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ ท่านได้เก็บเอาไว้นะครับคราวนี้ขอดูด้านหลังนะครับ องค์นี้เป็นลักษณะเนื้อผงแล้วก็แห้งนะครับ นี่นะครับ อันนี้เทคนิคง่ายๆครับเวลาดูเนี่ยอย่างที่บอกครับเวลาผงแล้วแห้งเนี่ย นะครับ เราสามารถที่จะเวลาเราอ่านี่มีอันหนึ่งที่อยากให้ดูหินเทาครับ อ่าเป็นหนึ่งในมวลสารที่ที่จะต้องที่เจอนะครับแล้วดี เหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มรัตนชาติที่สมเด็จพระจารย์โตใส่ไว้นะครับ คือจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปอย่างเช่น คือหินเนี่ยจริงๆแล้วมีเกือบครบทุกสีนะครับ แต่ละสีเนี่ย ก็จะมีเรื่องอำนาจบารมีนะครับอยู่ร่มเย็น ส่วนกลุ่มพระกำแพงก็คือพูดถึงเรื่องโชคลาภร่ำรวยด้วยนะครับเพราะมีในบันทึกที่หลายคนก็จะรู้ที่เขียนไว้ มีกูไว้ไม่จนนะครับมีหลายตำนานนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในมวลสารที่มีนะก็คือหินเทานะครับ ที่บันทึกเอาไว้ ส่วนเนื้อพระนะครับ เวลาเราอย่างเงี้ยผงทองแร่เนี่ยทรายเงินทรายทองเนี่ยมีเยอะมากนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาเราซูมเข้าลึกๆนะครับ พระเนี่ยนะครับ เนื้อเนี่ยจะเหมือนเนื้อหินอ่อนนะครับ เนื้อจะเหมือนเนื้อหินอ่อนให้ดูนะพื้นหินอ่อน อันนี้คือคุณสมบัติของพระ แม้ว่าเราจะดูแห้งแค่ไหนเมื่อขยายปุ๊บเนี่ยเนื้อในนะเราจะแทบไม่เจอเขาเรียกว่า ความประสานกันดีหมดแล้ว
ครับ
เนื้อจะประสานกันหมดแล้วนะครับ
มันเป็นเนื้อเนื้อเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถ้าใหม่ๆมานะครับ ที่เคยส่องให้ดูในคลิปก่อนๆจะเห็นนะที่ผมทำเองเนี่ยยี่สิบกว่าปี นะครับ ใช้มวลสารแบบพระสมเด็จเลย แต่เวลาส่องมาปุ๊บเนี่ยจะเป็นจุดๆๆๆนะครับ เนื้อยังแตกอยู่เลยนะครับ แต่เนี้ยถ้าจะแตกหมายความว่าจะแตกเป็นเชิงหนึบ จะเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเห็นเป็นลักษณะนะครับ เหมือน พื้นหินอ่อน เหมือนแกรนิโต้ถ้าใคร ทำบ้านจะรู้นะครับ ซึ่งเวลาเราดูองค์จริงแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะ เราก็จะเห็นว่าแห้งอย่างนี้นะครับเนี่ยด้านหลังแห้งมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูเนี่ยต้องดูทุกตา คราวนี้คีย์อีกอันหนึ่งก็คือเราบอกแล้วเป็นแม่พิมพ์หินนะครับ เรารู้ได้ไงเป็นแม่พิมพ์หิน ปกติแม่พิมพ์หินเนี่ย เวลาแกะแม่พิมพ์เขาจะไม่ได้แกะลึก แกะตื้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีขอบแม่พิมพ์บังคับนะ เดี๋ยวให้ดูขอบแม่พิมพ์บังคับ นะครับ เราจะเห็นเลยว่า ดูหลายองค์ประกอบนะ เดี๋ยว โทษนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ ด้านหน้านี้เป็นองค์พระนะครับเดี๋ยวให้ดูมิติ ปกติพระสมเด็จนะครับ องค์พระจะต้องลอยเหนือซุ้มเห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่คือ นี่คือองค์พระนะครับ หน้านี่อกนะครับ นี่คือซุ้ม องค์พระสูงอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองคือซุ้มนะครับ อันดับที่สามคือขอบนอก อันดับที่สี่คือผนัง อยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักที่แกเป็นการแกะพิมพ์ซึ่ง เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าชื่นชมช่างโบราณมากว่าสามารถแกะได้เรียงลำดับเป็นมิติด้วย อันนี้ก็ต้องดูหมดนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่เรารู้เป็นแม่พิมพ์หินนะครับ เพราะว่า เวลาเรากดแม่พิมพ์หินไปแล้วครับ จะมีขอบบังคับเนี่ยก็คือเนื้อแม่พิมพ์หินเนี่ยจะลึกนิดเดียวครับ ที่เหลือเนี่ยจะต้องใช้ อะไรก็ได้ตัด บางคนก็บอกว่าใช้ตอกใช้มีดนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือรอยแม่พิมพ์บังคับ ซึ่ง ถ้าเป็นพระสมัยใหม่นะครับ เขาจะเป็นบล็อกเรียบ เคาะออกมาจะติดกันหมด อันนี้เราจะเห็นรอย รอยบังคับพิมพ์อยู่นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็น handmade ด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้ไม่ได้สม่ำเสมอแล้วมีเอียงด้วยนะเนี่ยพันกดเนี่ยนะครับ ที่เหลือเป็นรอยตัดนะครับ คราวนี้ รอยตัดเนี่ยไม่เรียบครับ แต่ว่า <coughs> มีลักเข้าไปอุด นะครับ แล้วก็ไปเจอรอยแตกนี่พระกำแพงนะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นนี่เป็นผงวิเศษ นี่ผงวิเศษ อันนี้หินเทานะครับ ไม่เหมือนนะฮะ ผงวิเศษจะขาวขุ่นที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นเม็ดพระธาตุนะครับ ไปดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เราก็เห็นครับนี่เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นรอยของแม่พิมพ์หินที่บังคับมา เดี๋ยวไว้อีกสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมหาทดลองพิมพ์ให้ดูนะครับว่าพระที่ถูกกดจากแม่พิมพ์หินเนี่ยตื้น แล้วเนื้อที่เหลือเนี่ยเขาต้องตัดออก พอตัดออกปุ๊บเราก็จึงเห็นขอบการกดเนี่ยเนี่ยขอบการกด ซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะของแม่พิมพ์เก่าแม่พิมพ์หินเลยนะ เป็นอย่างนี้นี่นะเห็นรอยชัดเจนนะครับแล้วก็ดูทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนต่อมาอย่างที่ อย่างที่เราแจ้งกันไว้แล้วนะครับว่า พระสมเด็จนะครับมีแร่เหล็กอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทดสอบแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวทดสอบแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับก็จะล้มออกมาติดนะครับ ซึ่ง พระ ในการสร้างนะครับมีใส่อยู่แล้วเราก็เจอแร่เหล็กในองค์พระอยู่แล้วด้วยอ่อนๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราดู fluorescence scan ว่ามวลสารเนี่ยนะครับถูกต้อง คือจริงๆเนี่ยดูโดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับหลายท่านที่ชำนาญเนี่ยเราดูตาเปล่าก็รู้แล้วล่ะแต่นี่คือเราทำรายการเนี่ยนะครับอธิบายละเอียดเพื่อ ให้คนดูนะได้รับความรู้ไปด้วยนะครับอ่า เราจะตรวจพระนะครับ ค่า amulet นะครับ fluorescence scan นะครับดูว่าเจออะไรบ้างนะครับ
คนไม่รู้จักเครื่องนี้คืออะไร
อ่า fluorescence scan ก็คือว่าเป็นเครื่องที่เขาเรียกว่า ส่งพลังงานเนี่ยไปที่ วัตถุแล้ววัตถุจะสะท้อนค่าพลังงานออกมาซึ่ง ในแต่ละค่าเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นธาตุอะไร นะครับจะวิเคราะห์ธาตุ อย่างเงี้ยเราเจอแคลเซียม สี่สิบแปด ซิลิคอน สามสิบหก ซิลิคอนคือดินกลุ่มกายอาหารนะครับเหล็กเนี่ยมีอยู่ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับเนี่ยซิลิคอน สี่สิบ แคลเซียม สี่สิบห้า แคลเซียมก็คือมาจากปูนเปลือกหอยนะครับชัดเจนนะครับ ตัวของซิลิคอนเนี่ยก็มาจากดิน นะครับมาจากกายอาหารจากพืชจากข้าวนะครับส่วนเหล็กเนี่ยเราเห็นได้ว่าเหล็กเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่สูงนะครับ ถ้า พระเนี่ยหลังจากที่ผมออกรายการไปแล้วเนี่ย บางคนใหม่ๆเอาก็เอาผงเหล็กใส่เลย แต่ว่าเวลามาตรวจเนี่ยค่ามันจะเกินไป สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแม่เหล็กดูดได้แต่ว่า เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยไม่เกินหนึ่งหรือไม่ก็หนึ่งกว่าๆสองอยู่แค่นี้ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เรา นำมายืนยันนะครับวิธีการดู องค์ประกอบมวลสารนะไม่ว่าจะเป็นดินที่มีนะครับ แมงกานีสนี่ก็เป็นดินนะครับโมลิบดีนัมนี่ก็อยู่ในดินนะครับ เห็นว่ามวลสารเพราะว่าพระสมเด็จนะครับจะมีกลุ่มที่เรียกว่าดินโป่งอยู่ด้วยนะครับมีดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเจ็ดท่าเจ็ดสระ ซึ่งในตำราในบันทึกนี่ก็บอกว่าสมเด็จพระจารย์โตเก็บดินด้วยตัวเองเลย นะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับในพระ บอกนะพิมพ์ที่หนึ่งนะครับ พิมพ์ที่หนึ่ง ครับ บอกมี <laughs> อะไร ดูแล้วเป็นยังไงครับ
ก็ ก็ดูดูด้วยกล้องก็บอกตรงว่าที่ที่อาจารย์พูดก็คือซึ้งฮะอาจารย์มันมัน
อ๋อครับ
<laughs> มันมีอะไรให้เรา ได้ศึกษาในในพระในมวลสารที่ที่เราดูนะครับทีนี้พระพระองค์นี้เราเราก็มั่นใจว่าเป็นเป็นพระแท้นะครับ
ครับ ครับ
ก็อยากจะเอามาถ่ายทอดไปให้ เอฟ ซี หรือ พวกแฟนคลับต่างๆได้ได้ลองติดตามอีกเนื้อหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็บังเอิญวันนั้นก็เลย ซื้อหนังสือมาอยู่เล่มหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เห็นพระองค์เนี้ยอยู่ในปกหนังสือ
ครับ ก็จะมีหนังสืออาจารย์พลนินพึ่งนะครับ เล่มสีแดง
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ มีอยู่เจ็ดเล่มนะครับเล่มหนึ่งก็
ครับ
คือ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีพระสมเด็จอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่า พอเราไม่ได้ศึกษาละเอียดปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะไม่มั่นใจ
ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณพี่ป๊อกเพราะว่า ส่วนหนึ่งเราอยากจะให้หลายท่านนะครับ กลับไปดูพระที่มีอยู่นั่นแหละที่บ้านนะจะได้เอามาใส่
ครับ
เพราะว่าพระสมเด็จนะครับ ท่านทำมาแจกเนี่ยก็เพื่อให้ให้ใช้
ครับ
นะครับ
ไม่ใช่ให้เก็บ
ในอดีต ไม่ให้เก็บนะครับ ให้ใช้นะครับ พระมีธาตุสามนะครับ มีธาตุดินนะครับ ดินนี่คือแทนกายพุทธเจ้า การด้วยเราเกสาโลมานะขาทันตาตะโจท่องครบยี่สิบสี่เนี่ยดูธาตุดินนะครับ มีธาตุน้ำนะครับ น้ำก็มีในการผสมอยู่แล้วนะครับ มีธาตุไฟ มาจากการอบการตาก นี่ธาตุลมนะครับ อยู่ที่ผู้ใส่เขาเรียกว่าลมปราณนะครับ อันนี้มีอยู่ในกรรมฐานของสังฆราชสุข ซึ่งเป็นอาจารย์สมเด็จโตอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการคือท่านใส่ให้ครบธาตุ เมื่อครบธาตุนะปฏิบัติดี สวดมนต์นะครับ ฝึกสมาธิ ฝึกจิตปุ๊บเนี่ย องค์ประกอบก็จะครบนะครับ ก็จะมีอานุภาพเกิด อันนี้ผมว่าตามตำรานะครับ ก็จะเกิดอานุภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากอยากให้กลับไปศึกษานะครับ อยู่ที่บ้านนั่นแหละแล้วได้บูชานะครับ
ครับอันนี้ก็ก็ขอบคุณอาจารย์ฮะสำหรับ การที่ได้มาวิเคราะห์พระองค์นี้ ซึ่งซึ่งผมก็ค่อนข้างรักนะฮะพระพระองค์นี้ฮะ
ครับ
ก็ ในวันนี้ก็เอามาให้สมาชิกได้ได้ศึกษากันอีกหนึ่งเนื้อผมก็พยายามมีพระที่เก็บเก็บไว้อะไรที่สวยแล้วก็ คิดว่ามั่นใจว่าอันนี้เป็นพระพระแท้
ครับ
ก็อยากจะมาแบ่งปันความรู้ นะเอาเอามาศึกษากันนะครับ
ครับ ครับ วันนี้ขอบคุณพี่ป๊อกมากครับผมได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ